ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ อันดับสัตว์พิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับ อันดับ สิบ ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าคือสัตว์มีพิษที่มีคนนิยมบริโภคมาก โดยเฉพาะในแถบประเทศญี่ปุ่น ปลาปักเป้าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าฟูกุ และเกาหลี ในส่วนของภาษาเกาหลีจะเรียกว่าบอกฮัง โดยเนื้อปลาปักเป้านั้นจริงๆแล้วไม่มีพิษเจือปนแต่อย่างใด แต่เครื่องในของมันต่างหากที่ล้วนแต่มีพิษเจืออยู่ และพิษจากเครื่องในนั้นจะปะปนเข้าสู่เนื้อในขั้นตอนการแล่นั่นเอง ดังนั้นพ่อครัวที่จะประกอบอาหารที่ทำจากปลาปักเป้านั้นจำเป็นจะต้องสอบใบอนุญาต กันเลยทีเดียว อันดับเก้า กบลูกดอก สัตว์มีพิษมักจะมีสีสันสดใส เป็นสิ่งที่เตือนใจผู้ล่าเสมอ เชกเช่นกบลูกดอกสีน้ำเงินนั้นเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าฝนในทวีปอเมริกากลางและใต้ เป็นกบที่มีสีสันสวยงาม แต่พิษของมันร้ายแรงมาก พิษของกบลูกดอกหนึ่งตัวสามารถ คนได้ถึงสิบคนและหนูถึง สองหมื่น ตัว พิษของมันเพียงห้าไมโครกรัม เท่ากับปลายเข็มก็สามารถฆ่าคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ๆได้ อันดับแปด งูไทปันโพทะเล งูไทปันถูกพบได้มากในทวีปออสเตรเลียเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมาก พิษที่มันปล่อยออกมาจากการกัดหนึ่งครั้ง สามารถฆ่าคนได้ถึงร้อยคนหรือหมูหรือหนู สองแสนห้าหมื่น ตัว พิษของมันสามารถฆ่าคนได้ภายใน สี่สิบห้า นาที แต่อย่างไรก็ตามงูไทปันเป็นงูที่ค่อนข้างขี้อาย ไม่เคยมีการบันทึกว่ามีคนตายจากพิษของมัน แล้วรู้ได้ไงว่าฆ่าคนได้ร้อยคน อันดับเจ็ด แมงมุมบราซิล คนที่เป็นโรคกลัวแมงมุมบางคนอาจตายจากอาการช็อกก่อนที่จะโดนมันกัดเสียอีก แมงมุมบราซิลหรือแมงมุมกล้วย ได้รับการบันทึกลงในกินเนสเวิร์กเรคคอร์ดว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของมันทาฤทธิ์ พิษของมันมีฤทธิ์ทำลายประสาท พวกมันจะร้ายอย่างมาก เพราะโดยนิสัยของมันแล้วมันชอบแอบอยู่ตามรองเท้า ตู้เสื้อผ้า แม้กระทั่งในรถยนต์ พิษของมันถ้าโดนกัดนอกจากจะทำให้เจ็บปวดอย่างมากแล้ว มันจะทำให้อวัยวะเพศของเราควบคุมไม่ได้ เลื้อยได้เหมือนงู และถ้ารอดตายจากการโดนมันกัด มันก็จะทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งทรมานยิ่งกว่าตายหลายเท่านัก มันฆ่าคุณไม่ได้ แต่มันจะพาความเป็นชายคุณลงนรกไปแน่ๆ อันดับหก ปลาหิน ถ้ามีการจัดประกวดความอัปลักษณ์ผมเชื่อว่าเจ้านี้จะต้องติดอันดับอย่างแน่นอน และในเรื่องพิษมันได้ชื่อว่าเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของปลาหินนี้จะอยู่ในน้ำของตัวมันเอง มีคนบอกว่าถ้าคุณโดนมันแทงเข้าแล้วก็คุณจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้เจ็บเลยทีเดียว หลังอาการเจ็บสุดขั้วผ่านพ้นไปสิ่งที่จะตามมาก็คือร่างกายของคุณจะเป็นอัมพาตและลาจากโลกนี้ไปในที่สุด อันดับห้า แมงป่องพันเดส สตอกเกอร์ แมงป่องโดยทั่วไปนั้นถึงแม้ว่าจะโดนกัดพิษของมันก็สามารถที่จะทำอะไรมนุษย์ได้มากนัก อาจจะเจ็บปวดนิดหน่อยแต่มันไม่ใช่สำหรับแมงป่องพันธุ์เดธสตอเกอร์เลย เพราะพิษของมันสามารถทำลายระบบประสาทได้ ถ้าคุณโดนมันกัด คุณจะปวดอย่างมหาศาล จากนั้นจะตามมาด้วยอาการไข้ขึ้น เป็นอัมพาต และตายในที่สุด แต่ถึงแม้พิษมันจะร้ายแรงมาก แต่มันก็ไม่สามารถฆ่ามนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรต่อเด็กทารก และผู้สูงอายุอย่างยิ่งยวด ส่วนคุณผู้ใหญ่อย่าชะล่าใจเกินไปนัก เพราะถึงพิษของมันจะไม่ทำให้คุณถึงตาย แต่ก็ทำให้เป็นอัมพาตได้เลยทีเดียว อันดับสี่ปลาหมึกแว่นน้ำเงิน ปลาหมึกแว่นน้ำเงินนั้นมีขนาดที่เล็กมาก ขนาดประมาณลูกกอล์ฟเท่านั้นเอง แต่ขนาดไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรุนแรงของพิษมันเลย เพราะพิษมันสามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาที และที่สำคัญมันยังไม่มียาแก้พิษ ถ้าโดนปลาหมึกแว่นน้ำเงินกัดแล้วก็ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรมากหรอก แต่ว่าพิษมันจะเริ่มทำลายระบบประสาทของคุณ หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกอ่อนแอและคุณก็จะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ระบบหายใจจะเริ่มล้มเหลว หลังจากนั้นก็จะส่งคุณไปเกิดใหม่ อันดับสาม หอยเต้าปูนลายหินอ่อน หอยเต้าปูนตัวเล็กๆ สีสันสวยงาม แต่พิษของมันนั่นหรอ เพียงแค่หยดเดียวสามารถฆ่าคนได้ถึง ยี่สิบ คน ถ้าคุณเล่นน้ำที่ทะเลที่ค่อนข้างอุ่นแล้วเห็นเจ้าตัวนี้อยู่ อย่าคิดที่จะหยิบมันมาเล่นเลยนะครับ แค่ดูมันอยู่ห่างๆก็พอแล้ว พอถ้าคุณโดนพิษมันเล่นงานแล้วก็คุณจะปวดหลังจากนั้นก็จะเริ่มบวม ระบบการหายใจเริ่มล้มเหลว ร่างกายจะคันยุกยิก เป็นอัมพาต แล้วก็ตายในที่สุด แต่ยังไงก็ตามมีรายงานว่ามีแค่ สามสิบ คนเท่านั้นที่ตายเพราะหอยเต้าปูน อันดับที่สอง งูจงอาง งูจงอางหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ เป็นงูพิษที่มีลำตัวยาวที่สุดในโลกด้วยขนาดโตสุดที่ ห้าจุดหก เมตร งูจงอางนั้นเรารู้กันว่าอาหารโปรดของมันคือก็คืองู นั่นหมายความว่ามันกินสัตว์ตระกูลเดียวกัน และเพียงแค่โดนมันกัดเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้คนตายได้อย่างง่ายๆ พิษของมันนั้นสามารถฆ่าช้างที่โตเต็มวัยได้ภายในเวลาแค่สามชั่วโมง ในส่วนของมันนั้นส่วนประกอบของมันแตกต่างกับพิษงูโดยทั่วไป ที่สำคัญมันพบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในประเทศไทย อันดับหนึ่งแมงกะพรุนกล้อง และแล้วแมงกะพรุนกล้องก็ได้เป็นแชมป์สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก มีรายงานว่ามันฆ่าคนไปแล้ว ห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน พิษของมันนั้นจะทำลายหัวใจระบบประสาทผิวหนังและที่สำคัญ ถ้าโดนพิษมันจะเจ็บปวดอย่างที่สุด ส่วนใหญ่คนที่โดนพิษมันนั้นจะช็อกและหัวใจล้มเหลวก่อนที่จะกลับเข้าถึงฝั่ง แต่ถ้าคุณโดนพิษมันก็ยังมีโอกาสที่จะรอดอยู่นั่นคือต้องรีบเอาน้ำส้มสายชูมาล้างอย่างน้อย สามสิบ วินาที เพราะมันจะทำลายพิษของแมงกะพรุนกล้องก่อนที่มันจะเข้าไปสู่กระแสเลือด ก็ขอจบคลิปสิบอันดับสัตว์พิษร้ายแรงที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ